นะคะ เราก็ได้สั่งแบงก์กาโมแล้วก็ซองใส่แบงก์มานะคะ เราจะมาดูของกันนะคะว่าได้ครบตามที่สั่งหรือเปล่า
เขา ส่งไปมันก็ไม่มีเสียงไม่มีคลิป
กระติน ปากกระติน
เขาต้องเป็นคนแกะไม่ใช่เธอ ดูเธอแกะช้ามาก แล้วมันจะครบเวลาเนี่ย คอยดู แบงค์เลยก็รีบหยิบหมดเวลาแล้วเนี่ย